กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือว่าสิอยู่อ่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเนาะเข้าสู่ช่องของว่าเวียงไชใจเกินร้อย V สอง คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยอ่ะบ่เวียงเองก็ได้อยู่ที่ใดพี่น้องทั้งต้นไม้เชือกคือเก่าเนาะอ่าเวียนมาเยี่ยมทั้งเฮือนของน้องแดงก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพื่อสิบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเฮาจะเข้าไปเยี่ยมไปยามเมืองเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผมยังแพนกล้องไปทางนั้นแน่ผมน้องพี่น้อง อ่าผู้มีทีมงานมานำกันอยู่พี่น้องเลย มีทีมงานมานำกันอยู่เนาะโอ้ทางบ่าวบอยเพิ่นยังนั่งสัมภาษณ์อยู่พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิได้เข้าไป ถามเพิ่นน้ำดังพี่น้องเลยผู้ บริเวณแถวนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เต้อพี่น้องเลยกลับมาเฮือนน้องแดงสบายดีน้องละ
สบายดี
อ่าบ่ได้ มาพ่อแต่โดนแน่เนาะ อืมอ่ะติดไมค์ไอ้นะ อืมบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อ
ไป
ไปอยู่
โดย
เออ ไปอยู่เนาะพี่น้อง เป็นอะไรการเรียนการสอน ฮะ
ม่วนอยู่
ม่วนอยู่
โดย
เออมีหมู่หลายอยู่บ่บัดนี้น่ะ
โดยหลายๆแล้ว
ได้ได้นั่งนำหมู่อยู่บ่ตะกี้คือว่านั่งผู้เดียว
เขาแล้วมานั่งนำเราก่อน
บัดนี้
โดย
เออ นี่เขามานั่งนำอยู่เนาะ
โดย
อืมพ่อแม่ไปไสเบิดอะมื้อนี้
อืมแม่เพิ่นเข้าบ้านมีแต่พ่อ
โอ้พ่ออยู่เฮือนอยู่
โดย
อ๋อ โดยแม่เพิ่นเข้าบ้านเนาะ งัวงัวมานอนอยู่นี่บ่
โดย
โอ้เพราะว่ามีแต่ขี้งัว เป็นปุ๋ยเด้นี่น้องแดงเอ้ย
โดย
<laughs> เป็นปุ๋ยอยู่นาได้นี่เนาะ อืม เป็นอะไรช่วงนี้มีคนเข้ามาเยี่ยมมายามอยู่บ่
มีแต่บ่าวเท่
หมอเท
โดย
โอ้เราบ่ซื้อหมอไผมาเปลี่ยน ไผซื้อมาเปลี่ยนใช่
พ่อ
พอเจ้าอีก
โดย
อ๋อ ว่ามาตอนนั้นหมอไผมันใช้บ่ได้เนาะ
โดย
อืม แจ้งได้บัดนี้เห็นหุ่งได้บัดนี้เนาะ
โดย
เออ ไหลน้ำไหลหยังยังใช้ปกติบ่
โดย
เออ กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อ
กับแกงผัก
แกงผัก
โดย
แกงผักหยังน้องล่ะ
แกงผักบั่ว
อ๋อแกงผักบัวใส่หมูบ่
โดย บ่
แกงแต่ผักบัวนี้
โดย
อ่าจางว่าแท้บัดนี้ แกงแต่ผักบัว ปลูกผักบ่
ปลูก
อืม อืมดีอยู่พอได้ปลูกผักปลูกหยังเนาะ
โดย
เออ คนก็บ่ได้คอยเข้ามาถ่ายบ่พอมีก็บ่ได้คอยเข้ามาบ่
โดย
อืม เพิ่นอาจสิยาก เวียกยากงานของเพิ่นเนาะ
โดย
ช่วงบางหัน พักโรงเรียนพักเรียนหนึ่งบ่
โดย
ได้ที่ยังเจ้า
ที่เก้า
ที่เก้า โอ้เรียนเก่งเต็มเลยได้ที่เก้าเนาะพี่น้อง <coughs> ห้องไหนก็เจ้าอยู่
ปสาม
ห้องปสาม อืมเด้อน้องเลย ใช้น้องเพลวเราเราว่าเราจะไปเฮียนน้ำเจ้าบ่
เฮาก็บ่ฮู้
เห็นเราว่าสี่มาทางเจ้าว่าจะไปเฮียนไปหยังเรา
เฮาก็ยังบ่ฮู้
อ๋อไป
บ่บ่มียังบ่ได้ซื้อหยัง
ฮะ
บ่มียังบ่ได้ซื้อหยังให้
เออยังบ่มีหยังให้ให้น้องดาวน่ะเนาะ
โดย
อืม โดยโดย น้องน้องเจ้าได้ใช้อยู่ใช้สาเขาน้องบิวน้องตูมยัง
ผู้เขาอยู่บ้าน
อยู่ในเฮือนไม่ใหญ่พุ
โดย
อ๋อเพิ่นบ่ได้ออกมาพี่บ่
บ่
อ๋อ นอนอยู่นี่เนี่ยสิมีแต่แม่เจ้าพ่อเจ้า
โดย
กับเจ้า
โดย
โอ
มื้อนั้น้เพิ่นก็ออกมา ออกมาหลิ้นนำ
อืม เอามาเด่นอยู่เนาะ
โดย
โดยโดย อ๋อเพราะว่า แม่นัดปีกายนี่ มาช่วง หน้าแดงนั่นบ่ได้คอยมี ไผชวนหลายมีแต่เจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
อืม เข้ามาช่วงนึงก็ไป ไปโรงเรียนนี่ก็เงียบได้อยู่เฮือนนี่เนาะ
โดย
โดยโดย ก็บ่ได้อันคอย เข้ามาเยี่ยมทางอ้ายก็บ่ได้คอยเข้ามาลุ้นเติบเลย
โดย
จน ลืมพุ่นแหน่น้องเด้ฮะ
โดย
<laughs> อยากลืมกันได้บ่จัก
<laughs>
ฮะ
โดย
ลืมได้ ยังจื่อชื่ออยู่บ่
บ่เวียง
เออแสดงว่ายังจำได้อยู่ซะ <laughs> คิดว่าบ่จำนะ พวกอันเข้ามาเมื่อกี้นี่ได้ซะจื่อเพิ่นอยู่บ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย บ่จื่อไผเลย
โดย
ว่าหรอกเคย คือว่าได้สองคนนั้นเพิ่นบ่เคยเข้ามา
โดย
ผู้หนึ่งได้จากผู้นั่งอยู่นี่ได้จื่อบ่
บ่บอย
เออจื่ออยู่บ่บ่อยเนาะ <laughs> สองคนนั่นน่าก็ถามบ่ซี่หรอกเพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อ พาเพิ่นมา มาเยี่ยมมายามเบิ่ง อืม โดยโดย แม่เพิ่นก็เข้าไปในบ้านคุมื้อบ่
บางมื้อก็เข้าบางมื้อเพิ่นก็บ่เข้า
อื
เราก็เห็นเพิ่นเข้ามื้อนี้แหละ
ม
เมื่อวานนี้เพิ่นก็อยู่เบิดมื้อ
อ๋อ เพิ่นบ่ได้ไปอันคนมันตัดอ้อยคือแต่เก่าบ่
บ่บ่มีไผจ้าง
บ่มีคนจ้าง
โดย
อ๋อส่วนหลายแถวนี้เขาอยากใช้แต่รถตัดเนาะ
โดย
แถวลงนี่พี่น้องเอ้ย เวียกงานก็บ่ค่อยอยากมีปานใดแถวเฮาก็ได้
โดย
ก็มีเวียกมีงานถ้าเป็นยามดำไร่ดำนายังว่าพอได้ไปดำไร่ดำนาเนาะ
โดย
อืม แบบ ข้าวน้ำได้ใช่น้องนะยังอยู่บ่
ก็ยังอยู่
ยังอยู่ช่วงนี้เนาะ
โดย
ว่ายังบ่ฮอดเดือนพุ่นแหละเดือน อ่าเดือนหกช่วงน่ะเนาะมันอยากเบิดเนาะ
โดย
งามอยู่ดอกปีนี้คือมีงัวนอนแช่นาอยู่
โดย
<laughs> ใหญ่ไปใหญ่ให้มันนอนให้ใหม่ไปได้เลยเลย
โดย
ตอนเล่งไปไล่มาผูกบ่
โดย
เออ ไหลไปเข้าโรงเรียนดิ
โดย
เป็นอันผู้ผู้ใหญ่ทางไดส่งเจ้าเข้าโรงเรียน
ของบ่าวพอมี
ต้องบอกพอมี
โดย
บ่ได้เพิ่นโทรมาเด่นอยู่บ่
กะบางมื้อก็โทรบางมื้อเพิ่นก็บ่โทร
เพิ่นโทรมาหาเจ้านะ
โดย
มีโทรศัพท์ได้บัดนี้นะ
มีแต่เฮิงแล้ว
อ๋อ ในตอนนั้นคือว่าบ่มีโทรศัพท์ ตอนนั้นคือว่าน้องเอาไป
โดยแม่นเอาไป เพิ่นก็มีโทรศัพท์เพิ่น
อ๋อ อ๋อเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นเอามาส่งเจ้า
โดย
โอ
แบบเพิ่นแปลงของอันของน้าสาวเพิ่น
้ อืม แปลงของน้าสาวเพิ่นมาใช้
โดย
อ๋อ แล้วเพิ่นก็มาส่งคืนเจ้า
โดย
อืม เลยเลย มันก็เนาะพี่น้อง ต่างคนต่าง เป็นหน้าที่ของไผของเราแล้วก็ บ่คนแขกคนก็บ่ได้ค่อยเข้ามาปานใดช่วงนี้เนาะน้องแดงเนาะ
โดย
ก็อยากเงียบแน่เนาะ เงียบแน่พี่น้อง บ่ลาวว่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมบ่
บ่ บ่เห็น
บ่เห็นเลยเนาะ
โดย
เออ เพราะว่าปกติน้องแดงนี่บ่ลาวว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนที่ เข้ามาปั้นทำดิษเนาะพี่น้องปั้นแบบว่ามันสิดังแน่เป็นกระแสแน่พี่น้องเอ้ย
โดย
เคยตอนนั้นเนาะจน ขี้คร้านเว้านำคนพุ่นแน่เนาะน้องแดงเนาะ
โดย
ในตอนนั้นขี้คร้านเว้านำคนพุ่นแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนหลายมาหาน้องเพิ่นน่ะเบิดมื้อเบิดเว้น
โดย
ตรงนี้มันเงียบเงียบไปบัดเดียวเลย
<laughs>
ก็คิดฮอดคิดถึงอยู่บ่มีคนเข้ามา
ก็คิดฮอด
ย้อนอยู่เนาะ
โดย
เห็นอะไรมัน ช่วงนั้นเป็นในไรสาเรื่องชาวเพื่อนชาวซ่านนี่บ่ได้มีผู้ใดมาเว้าหยังเลยบ่
ยัง
ยังเลย
โดย ยังบ่มีงบ
อืมบ่มีงบเนาะ
โดย
แต่ว่าเท่เพิ่นก็เข้ามาเยี่ยมอยู่เนาะแต่เพิ่นก็ว่ายังบ่มีงบ
โดย โดย
เออ เลยเลยเลย เป็นจังไดเด้เนาะผู้ใหญ่คือว่า เอฟ ซี ของน้องแดงในตอนนั้นพี่น้องเอ้ย
โดย
เงียบหมดเลย อืม มีแต่เสากับดินบล็อก
โดย
สองสองร้อยเนาะน้องแดงเนาะ
โดย
สองร้อยสามร้อยนี่แหละตอนนั้นพี่น้อง มาซื้อซื้อมา เงียบเลยบ่ได้มีการเฮ็ดหยังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
การผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาเด่นเพิ่นอ่าเป็นผู้หญิงบ่คือผู้ชายผู้เพิ่นส่งเจ้า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
เออเพิ่นว่าให้เรียนไปเรื่อยๆนี่
โดย
ฮอด เดือนฮอดหยังน่ะเพิ่นส่งค่าเทอมค่าหยังมาให้บ่
โดย
โอ้ เป็นคนลาวเฮานี่บ่
คนลาวนี่ คนไทยนี่
มีสองคน
โดย
อ๋อ เจ้าเฮียนอยู่บ้านไหนบ้านอาจารย์พุ่นบ่
บ้านน้อย
บ้านนี้เจ้านะ
โดย
นั่นตะกี้คือว่าไปเฮียนพุ่น ไผจะไปพุ่น
เอ้ามัน มันไกลอันน้อง
น้องเจ้าบ่
โดย
อ๋อเจ้ามาเข้าโรงเรียนตัวนี้
โดย มันไกลแบบรถหลายบ่กล้าไป
อืม โดยโดย ตรงพูนมันนั่นขี่ไปแล้วมันทางใหญ่เนาะ
โดย
รถกระไร มันทนอยู่บ่บัดนี้อันแบตเตอรี่รถเจ้าน่ะ
มันก็ทนอยู่เราก็สาก
อืมจากอันแพนอันนี้คือเก่านี่แหละ
โดย บางเทื่อก็บางเทื่อบ่มีไผก็ไปสากอยู่บ้าน
อ๋อมาสากอยู่ในหมู่บ้านพุทธ
โดย
มื้อนี้วันยังมื้อ
มันประหัส
เออจากอยู่ซั่นเนาะ <laughs> ลองถามลองถามหยอกเพราะว่าถามเพิ่นตะกี้ตั้งเทื่อนี่น้องแดงนี่แบบ เพิ่นสิบ่ค่อยอยากจื้อมื้อจื้อวันได้พี่น้องเอ้ยวันนี้เพิ่นเข้าโรงเรียนน่ะนี่แหละเพิ่นจังเว้าว่าให้เรียนน่ะ เข้าโรงเรียนน่ะให้เรียนให้หยังมันจังจัก มันก็ดีเอานั่นเนาะ
โดย
ได้เข้าโรงเรียนแต่น้องน่ะไปเข้าอยู่พุทธ
โดย
แล้วเพิ่นย่างไปบ่อยู่พุ่น
ก็ย่างไปหั้นแหละไปคุมื้อคุมื้อเพิ่นื
อ ม น้องน้องวิวน่ะเพิ่นซิกแต่บ่
สิกแล้ว
อ๋อเป็นหยังคือว่าซิก
ก็บ่รู้นำเพิ่นเรื่อง
อืมบางหันน่ะเพิ่นเป็นจัวอยู่พี่น้อง
โดย ตอนนี้เพิ่นสิกแล้ว
ซิกแต่โดนบ่
ก็แต่โดนเติบ สิก
อืม
ก็ถามพ่อพู้นแหละ
เดี๋ยวเพิ่นอยู่บ่ได้แหละเนาะคือว่านะเรื่องเพิ่น
<laughs> โดย
อยากซิกพี่น้องเลย แบกนี่
แบ่เรือนนั้น
อืม เจ้าบ่ได้มีแบบ่
บ่
จากจากโมงไปโรงเรียนเอง
บางเทื่อก็บ่าย
บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละเนาะ
โดย
เออ บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ไป กูมือบ่ได้ขาดบ่
บ่
เออ บ่ได้ขาด ก็ ตั้งใจเรียนหั้นแหละนั่นคือมัน ต่อไปเว้าบ่ได้
โดย
พอเราแบบฉลาดเรามีความรู้แน่นั่นคือ ต่อไปในอนาคตบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยบัดเออ ได้เป็นอ่า เด็กเสิร์ฟมายังมายังก็ พอได้จด ชื่ออาหารเป็นนะ
โดย
เป็นนะบ่ตัวไทยเดือน พอพอจักอยู่บ่
บ่รู้
บ่ได้ฮู้บ่
โดย
อืม ตัวไทยนี่ยังบ่เป็นเนาะ
โดย
คำว่าเว้านี่เว้าได้อยู่เนาะ
โดย
เออ เวลา เอฟ ซี อันไทยเพิ่นโทรมาเด่นมาหยังนำนี่ก็เว้า ปกติอยู่บ่
โดย ก็เว้าปกติอยู่
อืม โดยในตอนนั้นก็ช่วงในช่วงหนึ่งอะช่วงก่อนนั้นพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นหลายขนาดใด เอฟ ซี น้องแดงตอน
โดย
โทรเข้ามาดิมาหัวน้องแดง
โดย
ถามข่าว แต่คุมื้อนี่มีอยู่บ่โทรมาเล่นไหมมีโทรมาบ่
ก็ บ่มีปานใด
อืมบ่มีปานใดนี่คือว่ามีน้อย
โดย
<laughs> แต่บ่หลายเนาะ
โดย
เออโดยโดยประมาณบ่ายโมงบ่ายสองจังสิได้ไปติ
โดย
อืมคือว่าแม่นี่บ่ได้ไปอันตัดอ้อยตัดมันคือแต่เก่าบ่มีผู้จ้างเนาะ
โดย แม่น
มันบ่มีผู้จ้างพี่น้องว่าง่ายๆว่าอยู่บ้านอยู่เรือนน่ะซื่อนะมันบ่มีเวียกมีงานแถวนี้ก็แฮ่งมันอยู่นั่นน่ะแฮ่งบ่ค่อยมีเวียกปีแต่ก่อนน่ะเพิ่นไปตัดอยู่ไกลบ่คือว่าอั่นคือว่าไปนอนพุ่นเลยจะเว้าปีแต่ก่อน
ก็ไกลแหละ
ไกลเติบเนาะ
โดย
อืมเติบหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยคือว่า
โดย
ช่วงนี้เนาะ
โดย
เงินคำกำแก้วก็บ่มีผู้ไปหาว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> ยากเติมในปลาแดกแป้งนัวว่าซั่นซะอยู่ไปเฮ็ดแนวใดเนาะน้องเด้
โดย
ยามหน้าน่ะเฮ็ดนาอีกเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
คิดฮอดอยู่บ่ เอฟ ซี หลายๆคือแต่กี้
ก็คิดฮอด
คิดฮอดอยู่เนาะ
โดย
คิดฮอดอยู่พี่น้องเพราะว่าแต่มันในช่วงนั้นโอ้ผมผมเชือกนี่จนบ่มีบ่อนจอดรถพุ่นแน่นอนน้องเด้
โดย
<laughs> มันแบบเป็นช่วงอันเป็นช่วงหน้าฝนว่าซั่นซะ
โดย
ในช่วงแดงน้องแดงอันหลังในตอนนั้นน่ะเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่ายามฝน
โดย
ถ้าเป็นอ่ายามแล้งยามหยังนี่อาจบางเทื่อบางทีอาจจะได้ย่อขึ้นเสาเรือนเพิ่น
โดย
อันนี้บัดมาตกเป็นนั่นนั่นพอดีกระแสเพิ่นเบิดบอกคือว่าแนวใดมันเป็นนำเป็นไปตามกระแสคือว่าแนวใดเนาะการช่วยเหลือเฮาก็บ่ฮู้นำผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องแต่ละคนทุกคนเพิ่นเข้ามาเยี่ยมมายามช่วยเหลือก็ว่าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้หลายๆคนนี่ก็ยังดีแหละเฮาได้ส่ำนี้เนาะน้องแดงเนาะ
โดย โดย
ได้ห้องน้ำได้น้ำได้ในใช้
โดย
พื้นไฟใช้ได้แสงสว่างเข้ามา
โดย
ยังดีอยู่ก็ขอบุญขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยู่เนาะที่เพิ่นได้ยื่นมือเข้ามาช่วยในตอนนั้นพี่น้องเอ้ยดีใจแฮงไปก็ได้อยู่แนวกินบ่ว่าจะเป็นข้าวน้ำซ้ำปลามันหยังหลายอย่างได้ไปเที่ยวไปดินบุญดินหยังอยู่ว่าบุญน้ำบ้านมัน
ก็ไปอยู่
อืมรถถีบอะรถอันนี้เจ้าก็ขี่เข้าไปในพุ่นได้ติ
บางเทื่อก็จอดไว้ พออยู่
อ๋อโดยอืม พอเราเห็นยัง อยู่ซื่อๆดิ
โดย
อ่า แล้วก็บ่ได้ไปใช้ช่วงนี้เนาะ
โดย
อืม คือว่าเนี่ยมันเริ่มร้อนแล้วเนาะน้องแดง
โดย
เริ่มร้อนแล้วมื้อนี้แฮ่งแดดกล้าเลยมื้อนี้พี่น้องแดดกล้าชะงัด แบบบ่ได้มีดวงมีลมหยังเลย
โดย
บ่ได้พ้อนบ่ช่วงนี้นะ <laughs> แต่ว่าคือตะกี้ไปเข้ามาคืออยากพ้อนแท้
อย่าเลย
จ้าได้ <laughs> โย อ้ายบอกอยู่อย่าไปพ้อนมาตะกี้ยังพ้อน มาเทมาก็เราบ่ได้บอกให้พ้อนคือเก่าบ่
อืม อย่าอย่าเลย
<laughs> เออน้องแดง ได้สั่งน้ำหนักอยู่บ่นี่ ฮะ
อืม
คือจ่อยลงกว่าเก่าข่อยเบิ่ง
<laughs>
<laughs> กินข้าวบ่หลายนะเบิ่ง ยาแล้วเรื่องอัน อ่าอันผู้บ่าวผู้แพ้วที่บัดนี้เนาะ
โดยอย่าแล้ว
อืมมีแต่ว่าตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจเรียนเนาะ
โดย
แม่นตั้งใจเรียนแล้วมันสิมีความรู้ อย่างใดพี่เนาะ ต้องคิดอย่างไร ทุกคนมันก็ สู้สู้ชนหมดทุกคนนั่นแหละจังผ่านผ่าอุปสรรคเนาะ
โดย โดย
อืมอ้ายก็สิบ่มีหยังหลายอ้ายก็สิอัน เงินให้เจ้าพอได้ซื้อเอ่อบัตรเติมเงินก่อนพี่น้องเอ้ยพอได้เติมโทรศัพท์เนาะ บ่มีเงินอายก็ได้ เออมา เยี่ยมน้องแดง นี่บัตรหนึ่งเด้อน้องแดงเด้อ
โดย
เอาน้องละ
ขอบใจเด้อ
โดยอยู่ดีมีแฮง
โดย
อ่ามีเวลาก็สิเข้ามาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย
เวลาเข้ามาเยี่ยมใหม่แล้วมื้อหน้ามื้อในผ่านไปผ่านมาก็สิ แวะมาเพราะว่าลางเทื่อก็ผ่านมาอยู่น้องไปเข้าโรงเรียนก็เลยบ่ได้แวะเพราะว่า
โดย
มันบ่คือแต่กี้น้องบ่ได้ไปโรงเรียนน้องจะอยู่เรือนตลอดเนาะ
โดย
<laughs> ในช่วงนี้ก็ มื้อถ้าเป็นวันอันนี้ก็คำบ่มาถึงช่วงเที่ยงนี่ก็บ่พอแล้วนี่
โดย
โดยอ่าก็บ่มีหยังหลายน้องละสบายดี
โดยสบายดี บ๊ายบาย
โดย โดย โอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าโอ้ลมกับน้องแดงเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะว่าผ่านมามื้อนี้ก็ถึงช่วงประมาณเพิ่นพัก เพิ่นเลิกพักเที่ยงพักโรงเรียนเนาะพี่น้องเฮาก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่ง มาถามไทยเบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งผู้ใดเพิ่น ยังจื้ออยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเป็น เอฟ ซี ของน้องแดงในช่องบ่เวียงเนาะเพราะว่าเพิ่นมี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นทักเข้ามาอยู่ว่าคือบ่ไปเยี่ยมน้องแดงกับน้องแพ้วแน่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ มีเวลาเฮาก็เข้ามาเยี่ยมมายามแล้วก็ จังใดก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ฮักแพงเบิดทุกผู้ทุกคนน่ะเนาะที่ว่ายังติดตามแล้วก็อ่าชมคลิปเฮาไปตลอดแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮาขอให้เฮามีรายได้ในการเฮ็ด YouTube นี่แหละเนาะพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่เวียงก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องไว้พบพ้อในคลิปต่อไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะฮักแพงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย